ขอสโลแกนและชื่อทีมด้วยค่ะ
สโลแกนว่าไป
วัตถุดิบคืออะไร
โถเอ้ยแห้ง
ฝั่งนี้มี
หลินค่ะ
ปิงค่ะ
ตั้งใจว่าคือทรงอะไรรู้ไหม Just for you
เครื่องปรุงของพี่ฝนมา3อย่างพี่ฝนมีเครื่องปรุงอะไรพกติดตัวมาบ้าง
กูมั่นใจเลยมะม่วงมะขามมะนาว
ทีมอีโมใช้ผู้ช่วยที่ร้าน
ไหนมีแต่อีปิง
จะตอแหล
ผู้ช่วยที่ร้านเหรอ
นาย
เอาฝนวิ่งไปเติมเหล้า
อีฝนวิ่งไปเติมเหล้าตลกว่าคนอื่นทำงาน
เขาเอากะทิมาทำอันนี้จริงด้วยอ่ะ
เอา
เฮ้ยไอติมไอติม
ปิ
งแล้วปิง
มึงอะแหละอยู่เฉยๆก่อน ค่อย
ๆพวกเขากำลังทำให้เราดูแย่
แล้วเราออกไปเถอะ